ผิวของคุณสมควรได้รับการดูแลจากธรรมชาติแท้ๆ
ทั้งวันมือผมต้องเจอกับคราบหนักๆ แค่ล้างน้ำธรรมดาไม่พอหรอกครับ ด้วยพลังโอเมก้า 3 จาก Coconut Inca และสารสกัดธรรมชาติ ขจัดคราบสกปรกได้อย่างอ่อนโยน พร้อมคืนความชุ่มชื้นให้ผิว มือช่างหลังล้างออก สะอาด เนียน ไม่แห้งกร้าน ช่างยิ้มอย่างมั่นใจ
นักกีฬาวิ่งในสนาม เหงื่อท่วมตัว ฝุ่นเกาะเต็มแขน
ผมต้องซ้อมหนักทุกวัน เหงื่อและฝุ่นสะสม ผิวเหนียวเหนอะหนะ แต่สบู่นี้ช่วยได้
นักกีฬาฟอกสบู่ ฟองโฟมละเอียดปกคลุมร่างกาย โอเมก้า 3 ช่วยปกป้องผิวจากการสูญเสียความชุ่มชื้น Oat Protein บำรุงและปลอบประโลมผิวที่อ่อนล้า หลังอาบน้ำ นักกีฬาสดใส ยืดเส้นพร้อมลุยต่อ หมอและพยาบาลล้างมือบ่อยๆ จนผิวแห้ง
เราต้องล้างมือหลายครั้งต่อวัน ผิวแห้ง แตกง่าย
สบู่ MACHU OMEGA ปกป้องผิวจากการระคายเคือง และช่วยสร้างเกราะธรรมชาติ
หมอและพยาบาลยิ้ม มือเนียนนุ่ม ดูสุขภาพดี
Heart Shape Light Glow สื่อถึงการดูแลผิวด้วยใจ Omega 3 Fatty Acid เติมความชุ่มชื้น Coconut Oil ปกป้องผิวจากรังสี UV Oat Protein บำรุงผิวให้นุ่มนวล
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ทำอาชีพอะไร มอบการดูแลผิวด้วยธรรมชาติจาก MACHU NATURALS
MACHU COCOINCA OMEGA SOAP We Care Your Skin
สินค้ามีพร้อมจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
สั่งซื้อผ่านร้านค้าออนไลน์ กดที่ตะกร้าสินค้ามุมซ้ายมือด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ